เอาละครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเล่น Squid Game กัน แต่เป็น Squid Game กับ NPC ทั้งหมด เจ็ดร้อย คนด้านหลังนี้ นี่เลย คนที่คนที่ เจ็ดร้อย แล้วไหนไปดูคนที่หนึ่งสิ มีไหม นี่คนที่หนึ่ง โอ้เยอะแยะเลย ทั้งหมดนี้คือ NPC หมดเลยนะ มีเราเป็นคนอยู่คนเดียว แล้วเราก็มีคำสั่งแอดมินด้วย อันนี้คือฆ่าคน ถูกไหม ฆ่าเลย ปุ้ง ยังไม่ทันเล่นเลย ตายไปหนึ่งละ ดูดูเราไม่ชอบหน้าคนไหนเราฆ่าเลย โอ้คนนี้น่าจะเป็นผีหรือเปล่าเนี่ย เขียวปัดเลยนะ ฆ่าอีกคนหนึ่ง แล้วเราก็สามารถชุบชีวิตเขาได้ นี่ ฉันชุบชีวิตนายแล้ว ตื่นขึ้นมาสิ นี่ ตื่นขึ้นมาแล้ว อ้าว แล้วคน คน คน คนนี้หายไปไหนแล้วทุกคน มีคนหาย เราลองฆ่าเขาสิ แล้วดูซิว่าศพเขาจะไปไหน เอ่อ มีคนมารับศพไหมครับ ลอง ปึ๊บ ปึ๊บ คนนั้นหายไปแล้วอ่ะ อ่ะ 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 อ๋อ ถ้าเราไม่รีบชุบเขา เขาจะตายนะทุกคน แล้วก็มีอันนี้คืออะไร สร้าง เราสร้างอะไรได้อะ เฮ้ย แย่แล้วทุกคน ตกมาข้างล่าง อ้าว แล้วขึ้นไปยังไงอะทีเนี้ย อ้าว ทุกคนขึ้นไม่ได้ น่าจะเป็นบั๊กของเกมนี้ ไม่เป็นไร เราไปเล่นกันเลยดีกว่า คลิก here moving player to round หนึ่ง โอเค เลยเริ่มเล่นกันเลยเกมแรก อันนี้เหมือนว่าจะเป็นเกม Red and Green ไฟเขียวไฟแดง แล้วเกมเริ่มยัง โอเค เริ่ม ปึ๊บ ข้างบนมีบอกอยู่นะว่าตอนนี้ไฟอะไร เอ๊ะ แดง โอ้โห ตายเพียบเลยอะ ไฟเขียว ไฟเขียว เฮ้ย แดงแล้ว ทำไม NPC ตายเยอะจัง ไฟเขียว เวลาสามนาที ปึ๊บ ไฟแดง เดี๋ยวเรารอหน่อยดีกว่า เดี๋ยวพวกนั้นมันจะท้อเอา นิ่งไว้ ฉันเคยเล่นเกมนี้มาก่อน NPC แล้วไฟเขียวแล้ว ปึ๊บ ไฟแดง ไฟเขียวยัง เอ่อ ปึ๊บ เหลือรอบถึงเกมที่สองกี่คนน่ะ วิ่งไป เราน่าถึงคนแรก อุ๊ย โห เกือบ เกือบไม่ทัน หันกันไป ไฟเขียว เดิน ปึ๊บ ไฟแดง เหลือกี่คนเนี่ยทุกคน มันดูไม่ได้หรอว่าแบบเหลือกี่คนน่ะ แต่ดูแบบว่าหายไปเกินครึ่งเลยนะ อุ้ย เกือบตาย ปึ๊บ โอเค เราชนะแล้ว คอนเกรต ที่เป็นยาสีฟัน ไม่ใช่ นั่นมันคอเกต มุกอะไรเนี่ย มุกไม่ฮาพาเพื่อนเครียดอีกแล้ว อันนี้เป็นผู้คุม เจ๊เอ๋ ตนจัด เราเดินไปข้างนอกได้ไหม ไม่ได้ เน่งกลับมา โอ้ตอนนี้แบบว่าผู้เข้าแข่งขันทั้งเจ็ดร้อยคนกำลังเดินเข้ามาที่เส้นชัยแล้ว แต่ดูจากสายตาน่าจะเหลือไม่ถึงห้าร้อยคน ตายไปเยอะมากเลย เราฆ่าคนได้ไหม ฆ่าคนจากตรงนี้ ฆ่าไม่ได้ทุกคน แต่ฆ่าคนในนี้น่าจะได้ถูกไหม นี่ไง ตายเลย ฉันแจกเล่นอ่ะ ชุบชีวิตแกขึ้นมา <laughs> เราชุบชีวิตเขาขึ้นมาแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ รอ รอคนอื่นมาถึงเส้นชัย เหลือผู้สาวสองคนนู้นกับเวลาหนึ่งนาที ทันไหม ปึ๊บ อืม ยังทัน ยังทัน เดินเข้ามา สวย น่าจบแล้วไหมเกมนี้ มีใครอยู่อ่ะ จบแล้วไม่ใช่เหรอ ไม่เป็นไร รอเวลาหมด อีกสามสิบวิเวลาหมด น่าต้องรอเวลาหมดนะทุกคน หมดเวลา นี่ โอ้โห คนหน้าดำเยอะมาก คนที่หน้าดำไปนี่คือคนที่แบบว่าถูกกำจัดแล้ว ใครที่ยังเป็นสีเขียวอยู่คือผู้ที่อยู่รอด คนถูกกำจัดเยอะมาก น่าจะเกินห้าร้อยคน เออ เราต้องไปที่ ราวทู โอ้ อันนี้เป็นเกมแกะสลัก เราได้วงกลม เล่นยังไง เวลาสองนาที เพื่อนเราได้สามเหลี่ยมเต็มเลยข้างๆ เราได้เป็นวงกลม รูปดาว วงกลมยากไหม ผมว่าสามเหลี่ยมน่าจะง่ายสุดไหม วงกลมน่าจะยากรองลงมา แล้วก็สี่เหลี่ยมปะ อะไร ลองเล่นดู มันเล่นยังไงอะ เล่นยังไงอะ อ่ะ อ๋อ ไม่ยาก ไม่ยาก โอเค ชิวอยู่ โอ้โห เกมง่ายจัด ดูดิ แป๊บเดียวเสร็จอะ เกมง่ายจัด ขออนุญาตเดินดู ว่าไงพวกนายเสร็จกันหรือยัง อู้ มีบอกด้วยเพื่อนเราทำถึงไหนแล้ว วันนี้เป็นดาว การที่เราจะผ่านเกมพวกนี้ไปได้ เราต้องหาเพื่อน เป็น player หมายเลขสามด้วยกัน คุณหัวชมพู สู้ๆ ไม่เป็นไร ถ้าคุณตายผมชุบชีวิตคุณได้ นี่เราใจดี อ้าว ยังไม่ได้นำเลยเลยอะ แก้วเมาไปจี้เมง ไอ้คนนั้นตาย หัวชมพูเหมือนกัน เอาอ๋อ เขาเสร็จแล้ว เขาไม่ได้แพ้ เรียบร้อย player หมายเลขสาม ทำสำเร็จ นี่ อันนี้ได้เป็นธานอส หัวม่วง แล้วช่วยเขาขึ้นมา ปึ๊บ ชุบชีวิต <laughs> เราชุบชีวิต player หมายเลขสามกับหมายเลขยี่สิบสี่ขึ้นมาแล้ว ดู player หมายเลข หนึ่งสองแปด ที่จะทำสามเหลี่ยมสำเร็จไหม นี่คือเทคนิคของเขานะ ทำขอบข้างบนก่อน ขอบสามขอบ แล้วค่อยลากตรงกลางเข้าหากัน เป็นเทคนิคที่หาดูได้ยาก อันนี้วงกลมนานเหลือเกิน โอเค เสร็จแล้ว มีคนผ่านเยอะเหมือนกันนะ อุ๊ย อันนี้แบบว่าไม่ค่อยมีคนแบบตายเลยนะ เฮ้ย อ๋อ หมดเวลา โอ้โห เราช่วย เราเป็นคนดีช่วยเพื่อน เพื่อนขึ้นมา อ่ะ ช่วยไม่ทัน ขอโทษที ช่วยไม่ทัน ผู้เล่นถูกกำจัด เหลือกี่คน รอบต่อไป นี่คืออะไรแดงๆอ่ะ อ๋อ นี่คือผู้เล่นถูกกำจัดเหรอ ตายไปสี่ร้อยกว่าคน อ๋อ ดูตรงนี้ได้ อันนี้ตายไปเจ็ดร้อย แล้วเรากลับมาที่ห้อง รอบที่สามจะบอกนะให้ฆ่ากันอะ รอบที่สามคือเกมอะไร อุ๊ย หมัด หมัด โอ้ ใครอยากเข้ามาใกล้ฉันนะ ฉันฆ่านะ แล้วเราทำเกมบั๊กไง ลงมาตรงนี้ไง ขึ้นข้างบนไม่ได้ละ ใครเข้ามาใกล้ฉัน ฉันฆ่านะ อุ๊ย อุ๊ย เราโดนต่อย ตัวนี้แน่เลย ต่อยเรา ไม่น่าเลย เราทำเกมบั๊กลงมาตรงนี้ ทุกคนโดนบนอากาศ แล้วน่าจะไปลบพื้นออกนะทุกคน เราเลยร่วงมาตรงนี้ ไม่รู้ไงมันคืออะไร แต่ก็นัวดี ปึ๊บ นี่ ดูซิว่าจะเหลือกี่คน เรามีกุญแจแอดมินน่ะ โกงอยู่แหละ นี่ไง วิ่งเข้ามาฉันฆ่านะ ใครอยากเข้ามาใกล้ฉัน เราจะเป็นมิตร เราชุบเขาไม่ได้ทุกคน ถ้าเราชุบเขาเขาจะมาฆ่าเรา ผู้เล่นหมายเลขสามยังอยู่ไหม ผู้เล่นหมายเลขสามหัวสีชมพู เอ้ย อย่าเดินเข้ามานะ เดินเข้ามาฉันฆ่านะ โอเค ตอนนี้ผู้เล่นถูกกำจัดทั้งหมด ห้าร้อยแปดสิบ คน เหลือแค่ร้อยกว่าคนแล้ว เลือดเราก็ค่อนข้างหาย เกมที่สี่ คลิก here to to อ๋อ เราต้องคลิกตรงนี้เหรอ ดึงเหรอ คนเราต้องคลิกตรงนี้ ดึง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  ชักเกยอร์ โอ้ อันนี้คือห้าสิบห้าสิบเลยนะ นี่ไง แล้วเราชนะ เก่งมากทุกคน คลิกต่อ คลิกต่อ เกมนี้ easy easy เกมชักเกยอร์คือ easy นี่คืออะไร เอ่อ คืออะไรอะ แล้วเรา เราเป็นคนเดียวที่ไม่มีคู่เหรอ หรือว่าไง เราเลยผ่านใช่ไหม เราจะเป็นคน เราน่าจะเป็นคนเดียวที่ไม่มีคู่ เราเลยสามารถแบบไปด่านต่อไปได้เลย ดูซิเขาเล่นอะไรกัน อันนี้เขาเล่นเกมทายคู่ขี้กันนะทุกคน เราทำให้เกมมันจบง่ายๆไหม เราหาผู้เล่นหมายเลขสามมาก่อน ไม่น่าจะรอดแล้วไหม ตรงนี้ไม่มีใครหัวสีชมพูเลย คนไหนเล่นนานๆ เดี๋ยวเราจัดการให้ คนนี้เหลือเลือดเยอะ คนที่เหลือเลือดน้อยตายไปเถอะ นี่ คนไหนเหลือเลือดน้อย สมควรตาย โอ้ แต่คนนี้ชนะไปแล้ว ดูคู่ที่แบบเล่นกันยังไม่จบ อ่ะ ตายไปซะ ตายไปซะ เพื่อความไวของเกม ปึ๊บ ฉันไม่ได้เล่น เพราะฉะนั้นทุกคนก็ห้ามเล่น ปึ๊บ โอเค คนสุดท้าย เรียบร้อย จบยัง อ้าว อ๋อ ขอโทษที เหมือนเขาเล่นไม่จบเกมแล้ว เขาก็ตาย คนที่เราช่วยอะ <laughs> ไม่รู้อะ ขอโทษทีเพื่อน อันนี้คือเกมกระโดดตามกระจก Only the first two will win this round ต้องสองคนแรกถึงจะชนะ โอเค ไปเลย อันขวาร่วง อันซ้ายรอด โดดไป มีเวลากำหนดไหม หนึ่งนาที ปึ๊บ อ่ะ ไป อันขวารอด เราตามไปตามตามกลุ่มไป ปึ๊บ เราจะไม่เป็นหัวแถวนะทุกคน เกมนี้ เป็นหัวแถวน่าจะตาย เอ้ย คนแรกเขารู้ปะเนี่ย มาเขารู้เลย อุ๊ย โอ้โห แย่แล้ว โดดตามมาเพื่อน โดดตามมา นี่นี่ อันนี้ต่อเลย นี่ อันนี้ อันนี้ โดดมา โดดมา ใช่ แล้วแกก็นำไป นำไปซะ โอเค อันซ้ายรอด เหลืออีกหนึ่งนาทีสามสิบวิ อันขวาร่วง ปึ๊บ โอเค อันซ้ายรอด ปึ๊บ ไป โดดไป โดดไป หนึ่งนาที อันขวารอด โดดตามมา โดดตามมานี่ อันนี้ อันนี้รอด สวย นำไป อันสุดท้าย ไม่ใช่ สองอันสุดท้าย ปึ๊บ เอ้ย โอ้โห เรียบร้อยครับทุกคน เรารีบไปหน่อย รีไว้ก็ไม่ได้ เศร้าใจ แอดมินก็ช่วยอะไรไม่ได้ เราไม่น่ารีบเลย เราเกือบจะชนะอยู่แล้ว โอเคครับทุกคน สำหรับ แมป Squid Game กับ NPC ทั้งหมด เจ็ดร้อย คนก็มีไว้เพียงเท่านี้เนาะ แล้วผมก็ได้ทำแมปบั๊กเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยการใช้โหมดแอดมิน สร้างด่าน แล้วก็ทำพื้นหาย ผมเลยตกมาอยู่ตรงนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย